เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆคลอดลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับกันนะจ๊ะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพริมพริม พอสบายสบาย แล้วก็ ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัว คือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน จากทุกสิ่ง โดยพิจารณาไปตามความเป็นจริงของสรรพสัตว์ และสรรพสิ่งทั้งหลาย ในโลกนี้หรือโลกอื่น สภาพ ความเป็นจริงนั้น ทุกสิ่งนั้นไปสู่จุดสลายทั้งสิ้น เมื่อเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็เสื่อมสลายไป จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ ตึกรามบ้านช่อง ต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากา แม้แต่โลกใบนี้เนี่ย ซึ่งเป็นที่ รองรับของ สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย สักวันหนึ่ง ก็จะต้องล่มสลายไป ด้วยกับพินาศ สลายไปหมด โลกซึ่งเป็นที่รองรับของหมู่สัตว์อย่างเป็นเช่นนี้ สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย ก็ต้องเสื่อมสลายหายไป นี่คือความ จริงแท้ ของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระบรมศาสดา ผู้ มีอานุภาพมาก สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ทรงอภิญญาทุกอย่าง พร้อมบริบูรณ์ ท่านก็ยังดับขันธปรินิพพาน เหลือแต่คำสอนที่เป็นสิ่งแทนพระองค์เท่านั้น พระปัจเจกพุทธเจ้า ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ไม่ได้สั่งสอนผู้ใด มีอานุภาพ เหาะเหินเดินอากาศได้ ยังต้องดับขันธปรินิพพาน พระอรหันต์ ผู้เป็นสาวกของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บรรลุมรรคผลนิพพานตามพระองค์ มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก ก็ยังต้องดับขันธปรินิพพาน พระเจ้าจักรพรรดิ ผู้มีอานุภาพ ปกครองโลกทั้งสี่ หรือทวีปทั้งสี่ทิศ รอบ เขาพระสุเมรุพระสิเนรุซึ่งเป็นที่ตั้งของสวรรค์ ชั้นจตุมหาราชิกาและดาวดึงส์ ก็ยังต้อง เสื่อมสลายไป ดับไปจากโลกนี้ไป พระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนะ ท่านก็ยังต้องจากโลกนี้ไป คุณยายอาจารย์มหารัตนอุปติกาอาจารย์ขนนกยูง คุณยายอาจารย์ของเรา ผู้ที่ได้เชี่ยวชาญในวิชาธรรมกาย จนได้รับยกย่อง จากพระเดชคุณหลวงปู่ ว่าเป็นหนึ่งไม่มีสองก็ยังจากโลกนี้ไป บรรพบุรุษของเรา ก็เช่นเดียวกัน ก็จากโลกนี้ไป ต่างก็ไม่ได้เอาอะไรไปได้ทั้งสิ้น นอกจากบุญและบาปที่ได้กระทำเอาไว้ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ และก็จากโลกนี้ไป นับประสาอะไรกับตัวของเราเนี่ย ซึ่งยังไม่มีอานุภาพ ประดุจพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลาย ทำไมจะไม่จากโลกนี้ไป แล้วก็ต้องจากไปโดยที่ ไม่ได้เอาวัตถุสิ่งของอะไรไปเลย ลาภยศสรรเสริญอะไรก็ไม่ได้เอาไป มีแต่บุญและบาปที่เราได้กระทำเอาไว้ด้วยกายด้วยวาจา ด้วยใจเท่านั้นแหละ ติดตัวไป เรามีเวลาอยู่ในโลกนี้ อย่างจำกัด ชีวิต ของเรามีช่วงสั้นๆอยู่ในโลกมนุษย์นี้ ทุกเพศทุกวัย มีเวลาแห่งชีวิตช่วงสั้นๆที่ไม่มีความตายเป็นนิมิตหมาย จะตายเมื่อไหร่เนี่ย เราไม่ทราบ แต่ที่ทราบคือล้วนตายหมด ฉะนั้นเราก็ต้องมา พิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์ ว่าเราเกิดมาทำไมนะวัตถุประสงค์ของชีวิต ซึ่งก็ได้ข้อสรุปตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง มาแสวงบุญมาสร้างบารมี นี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตหลัก ที่ เราจะได้ นำมาใส่ใจมาพิจารณามาใคร่ครวญ จะได้มีสติมีปัญญาเนี่ย รู้จักสอนตัวเองว่าอะไรคืองานหลัก อะไรคืองานรอง เราจะพบว่าการทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมีนั่นน่ะ เป็นงานหลักของชีวิต ส่วนการทำมาหากินนั่นน่ะ ก็เป็นเรื่องรองลงมา ความสนุกสนานเพลิดเพลิน เพื่อผ่อนคลายนั้นก็เป็นรองลงมาอีก ไปตามลำดับ เมื่อเราจับหลักของชีวิตได้อย่างนี้แล้วเนี่ย วันเวลาที่เหลืออยู่ ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป ก็จะต้อง สั่งสมบุญบารมีให้มากๆเพื่อความสุขและความสำเร็จในชีวิตของตัวเราเอง ตั้งแต่ปุถุชน จนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า โดยเฉพาะหมู่คณะของเราจะมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยก็จะต้อง สั่งสมบุญบารมีให้มากๆ เพราะว่าเมื่อถึงวาระสุดท้ายนั้น บุญเท่านั้นแหละจะเป็นที่พึ่งให้กับตัวของเรา ที่จะนำเราไป สู่เทวโลก ไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตหรือที่เราคุ้นเคยว่าดุสิตบุรีวงศ์บุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ เพราะนั้นบุญนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจะต้องสั่งสมเอาไว้ ด้วยตัวของเราเอง จะทำแทนกันไม่ได้ คนอื่นทำได้อย่างมากก็ อุทิศบุญให้กับเราเมื่อเราละจากโลกนี้ไป และต้องอยู่ในภูมิที่รับได้ ถ้าไปอยู่ในมหานรกนู้น บุญที่เขาอุทิศไปก็รับไม่ได้ แปลว่าเราก็จะต้องพึ่งพาตัวของเราเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ เอาตัวของเรานี่แหละสั่งสมความดีด้วยตัวของเราเอง จนกระทั่งความดีมันเกิดขึ้น ในตัว การเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมี เป็นดวงบุญใสๆนั่นแหละ จะทำให้ใจเราผ่องใส คตินิมิตสว่าง แล้วก็จากโลกนี้ไปสู่เทวโลกอย่างงดงาม อย่างสง่างาม ให้ลูกทุกคนรวมใจมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น เรานำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัด จะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณ กลางท้อง ในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ตรงนี้แหละเรียกว่าฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเรา เกิดดับหลับตื่น มาเกิดไปเกิด หรือตายก็ตรงนี้แหละ หลับตรงนี้ตื่นตรงนี้ เกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้ อีกทั้งที่สำคัญคือเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ในโลก ในชีวิตของเราทีเดียว ที่จะเกิดขึ้นมาแต่ละครั้งแล้วก็ ถ้ายังไม่รู้จักตำแหน่งที่ตั้งของใจตรงนี้ ก็จะหลุดพ้น จากความทุกข์ทรมานของชีวิตไม่ได้ จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามารไม่ได้ เพราะนั้นตำแหน่งที่ตั้งของใจตรงนี้จึงสำคัญ ที่ลูกทุกคนจะต้อง เอาใจใส่ จะต้องเอาใจเนี่ยมาตั้งตรงนี้ มาวางตรงนี้ มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ โดยกำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาในใจ เป็นเครื่องหมาย เป็นแลนด์มาร์ค ว่าตรงนี้คือฐานที่เจ็ด เอาใจมาอยู่ตรงนี้ อย่าไปอยู่ที่อื่น ไม่เกิดประโยชน์อันใด มีแต่จะนำความทุกข์เข้ามาเผารนจิตใจของเรา กำหนดบริกรรมมณีมิตร เป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสใส ใส บริสุทธิ์ กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะ กำหนดบริกรรมนิมิต เป็นดวงใสใส ให้ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่ปราศจากมลทิน ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมว ใส บริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน แต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ คือไม่จ้าตาไม่แสบตา ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจจะอยู่ในกลางดวงใสใส ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใสใส พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนา ดังออกมาจาก ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ เหมือนมาจากแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ ออกมาจากในกลางท้องของเรา พร้อมกับตรึกนึกถึงดวงใส อาใจอยู่ในกลางดวงใสใส พร้อมกับประคองใจ ด้วยสัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองใจไปอย่างนี้นะจ๊ะ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งเนี่ยมันจะทิ้งคำภาวนาไปเอง คือหมดความจำเป็นแล้วเหมือน เรือที่ส่งเราถึงฝั่งแล้ว เราก็เดินต่อไป โดยไม่ต้องแบกเรือไปด้วย พอใจหยุดนิ่งมันจะทิ้งคำภาวนา สัมมาอรหังไปเอง แล้วเราจะมีอาการคล้ายๆเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป หรือคำภาวนานั้นเลื่อนไป ถ้าเกิดอาการอย่างนี้เราก็ ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไป เพราะคำภาวนานั้นส่งเราถึงฝั่งแห่งการหยุดนิ่งแล้ว ในระดับหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็ นิ่งอย่างเดียว ให้ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่ง ในนิ่งลงไป อย่างสบายสบาย พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพระผู้ปราบมารนี้ ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ คือทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไปเป็นพระอรหันต์ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะหยุดกันนิ่งอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ เมื่อสัมมาอรหังส่งถึงฝั่งแห่งการหยุดนิ่งแล้ว เราก็หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย ใจเย็นเย็น นิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วน คือได้จังหวะของมัน ถูกส่วนมันก็จะตกศูนย์ วุบลงไป มันตกศูนย์อากาศอย่างนั้นแหละ พอตกศูนย์ ถึงจุดอิ่มตัวแล้วเนี่ย ก็จะมีดวงใสๆ ปรากฏเกิดขึ้นมา แตกต่างจาก ดวงที่เรากำหนดเป็นบริกรรมนิมิต หรือเป็นแรงมากของใจเรา จะเป็นดวงใสๆ อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือใหญ่กว่านั้นนะจ๊ะ จะลอยขึ้นมา มาพร้อมกับความสุข อันยิ่งใหญ่ที่ เราไม่เคยเจอมาก่อนเลย มาพร้อมกับความบริสุทธิ์ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เกลี้ยงเกลาขึ้น ใจมันจะใสๆมาพร้อมกับดวงปัญญา คือการเข้าใจ ในการดำเนินชีวิต ให้ถูกต้องและดีงาม เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตได้ มาทั้ง ความรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ และสรรพสิ่งทั้งหลายอย่างแท้จริง โดยไม่ปรารถนาสิ่งใด และก็มาพร้อมกับความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ว่าเป็นตัวของเราเอง เป็นอิสระ จากเครื่องพันธนาการของชีวิต ความรู้สึกอย่างนี้เราจะไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งมาพบ ดวงใสๆนี้ เมื่อใจหยุดนิ่งถูกส่วน แล้วก็ตกศูนย์เข้าไปสู่ภายใน ดวง ใสๆลอยขึ้นมา มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราเกิดความพึงพอใจ กับสิ่งนี้ มาก เพราะว่าให้ความสมปรารถนาความสมหวังชีวิต ที่เราปรารถนาความสุขนั้นได้ อย่างเต็มอิ่มทีเดียว จนไม่ปรารถนาสิ่งใดอีก ความรู้สึกที่ เป็นตัวของตัวเองนี่เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ แม้อยู่ตามลำพัง ก็เป็นสุขได้ แม้ว่า จะไม่มี วัตถุอะไรต่างๆที่ชาวโลกเขา แสวงหานั่นแหละ มีเพียงดำรงชีวิตอยู่ได้ ก็มีความสุขได้โดยตัวของตัวเอง ไม่เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ ปิติและก็ภาคภูมิใจ อิ่มอกอิ่มใจอย่างพูดไม่ออกบอกไม่ถูกทีเดียว ดวงนี้แหละพระเดชคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านเรียกว่า ดวงปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้น ของใจเราตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นต้นทางไปสู่อายตนะนิพพาน และก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เราจะต้องไปถึงอายตนะนิพพานอย่างแน่นอน เมื่อมีธรรมดวงนี้ ปรากฏเกิดขึ้น เมื่อใดเห็นธรรมดวงนี้ ไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคต พระตถาคตคือธรรมกาย ซึ่งอยู่ภายในตัวของเราเอง และภายในตัวของมนุษย์ทุกๆคนในโลก แต่เขาไม่รู้ว่ามีอยู่ เมื่อใดเห็นธรรมดวงนี้ เมื่อนั้นก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า ซึ่งเป็นพระธรรมกาย คำว่าพระตถาคตเจ้าจะใช้เมื่อ พระบรมโพธิสัตว์หรืออดีตเจ้าชายสิทธัตถะ ออกบวชบรรลุธรรม ได้เข้าถึง ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมกายในตัว นั่นแหละจึงจะใช้คำว่าพระตถาคตเจ้า พระตถาคตเจ้านี่ก็มีอยู่ในตัวของเราเองนี่แหละ แต่ต้องเห็นธรรมดวงแรกนี้ก่อน ที่เรียกว่าปฐมมรรค เป็นดวงธรรมใสๆบริสุทธิ์ ที่บังเกิดขึ้นในกลางกาย เห็นธรรมเมื่อใด ก็จะเห็นพระตถาคตเจ้าคือธรรมกาย ในไม่ช้านะ เมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงธรรมนี้ หยุดนิ่งไปตามลำดับอย่างเดียว ก็จะเห็นไปเองหยุดอย่างเดียว มีหน้าที่ดูอย่างเดียว เมื่อเรานั่งรถไป ดูทิวทัศน์ ดูอย่างเดียว ทิวทัศน์นั้นมีอยู่แล้ว ดูไปก็เรียนรู้ไปเข้าใจไป จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง นี่ก็เช่นเดียวกัน ดูอย่างเดียว การดูอย่างเดียวก็คือการทำใจให้หยุดนิ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย หยุดนิ่งอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง ไอ้ลูกทุกคน หยุดใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ตรึกนึกถึงดวงใส ให้ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆ พร้อมกับประคองใจโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหัง อย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ๊ะ